เฮ้ยบักเฮ้ยบักบัก
คลิป
เดี๋ยวไป
เพจอะ
กูถ่ายคลิปไอ้สัตว์มา
เดี๋ยวเฮฟวี่ลงไหมตอนเนี้ย
เพจบักข้างบนอะ ใครบักวะ บักบนนี่นั่นน่ะบนตึกอะบนหลังคาไอ้ไอ้บนแท่นนั้นน่ะ
มาควายไปไหนควาย
ใช่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง กูถ่ายคลิปเจอแล้วไม่ต้องละ
เลิกอัดแล้วเลิกอัดแล้ว
ใครโทรมาวะ
เลิกอัดเลย เอาไปลงเพจเลย
คลิปโดนแบนเพจ
ใครไปลงมา
เข้าไปเข้าอื่น
โอ้ยเดฟลงสองคน
ควายโง่เหี้ย
แตงหนึ่ง
ไอ้สัตว์
มารวมตัวกันก่อนดิแป๊บนึงมารวมตัวตรงนี้ก่อน
เฮ้ยบักบักบอลบักบักบัก อยู่ข้างบนอ่ะ
เอาไอ้สัตว์
บักบัก
ตัวนี้รู้เลยวะ
บักบัก
เนี่ยอยู่ข้างบนพี่ข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราบักไปยิงนั่นไม่ต้องห่วง บักยิงบักไม่ผิด
มันอยู่ตรงไหนนะ
กูกากเนี่ยขี่เป็นยังไงยังไงเอ้ยอย่าบังบังกู
อ๋อเจอละ
โปว่ะ
ผมชื่อต้นนะ
ว่า กูอัดคลิปแล้วไม่ต้องแล้วอัดคลิปแล้วโปเออโป
โปเหรอ บินเลยเหรอ
โปบินโปบิน